สวัสดีครับผม สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ หากคุณเห็นคลิปนี้ใช่แล้วครับผม คุณอยู่กับผมเกมมิ่งคาเฟ่คุณลุงเล่นเกมนะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีนะติ๊กตอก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 เอาเป็นว่าวันนี้ผมได้เข้าไปดูข่าวสารเกี่ยวกับวงการเกมในเอ่อข่าวของ Google มานะ ซึ่งทาง Google และทาง Google Play Store นะครับ ก็ได้ทำการจัดอันดับ เจ็ด เกมทำไร่ไถนาเกมทำสวนที่ดีที่สุดณตอนนี้มาทั้งหมด เจ็ด อันดับด้วยกันในแพลตฟอร์มของ Android นะเออผมก็เลยเลือกเอ่ออันดับหนึ่งลองมารีวิวเล่นเลยแล้วกันนั่นก็คือเกม Tour of Neverland ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ความน่าสนใจของการจัดอันดับ Google Play Store ที่อัปเดตล่าสุดเกมแนวจำพวกเอ่อทำไร่ไถนาทำสวนปลูกผักนะครับ ที่มันเออน่าสนใจและน่าสังเกตที่สุดคือว่าทำไมเกม Stardew นั้นไม่ติดอันดับหนึ่งในเจ็ดนี้ก็เป็นเพราะว่าเกม Stardew นั้นเราต้องทำการชำระเงินเองพูดง่ายๆคือเกมเสียตังค์นะครับ แต่ว่าเกมนี้มันก็คือการจัดอันดับเกมทำไร่ทำนาที่แบบว่าฟรีนั่นเอง กว่าจะพูดถูก เพราะฉะนั้นเกณฑ์การตัดสินก็จะเป็นพวกแบบว่ายังไงอะคะแนนรีวิวหรือว่า feedback ที่ตอบรับกลับมาแล้วก็ยอดดาวน์โหลดนะ รวมถึง story เนื้อเรื่องและภาพกราฟิกภายในตัวเกมนะครับ มันก็จะประมาณนี้แหละท่านผู้ชม โอเคนะครับผมเราปรับ mindset กันเข้าใจแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็เข้าไปเล่นกันเลย เออเฮ้ยเกมนี้มันก็เป็นเกมแนวดูดวิญญาณเกมหนึ่งเลยนะจะบอกให้เออไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยทีเดียว ไปเราไปเคลียร์ตัวละครกันดีกว่า โอ้เฮ้ยหน้าตามันคุ้นๆว่ะ นี่มันยากามิไทจิไอ้ดิจิมอนอเวนเจอร์วะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเหมือนเลยอ่ะเฮียดูดิ อาคูมอนฉันเลือกนาย <laughs> ไม่เอาไม่ไม่เอา อีเอาไอ้ตัวนี้ดีกว่าไอ้หน้ามันเหมือนล็อกลีเลยว่ะ ล็อกลีเนี่ยเราโตนะ ใส่ชุดงัวไปเลย เรามันสายฮาอยู่แล้ว เราหล่อไม่เอาจ้ะ โอเค อันนี้ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tour of Neverland ยูฮู เฮ้ย นี่มัน Battle Royale มาเนี่ยเฮ้ยกระโดดลงเกาะ อย่าบอกนะอ๋อไม่ใช่แหมเราช่วยแต่โดดพุ่งเหลาชายลงมาจากไอ้บอลลูน เออโอ้จอดดีๆโอเคเฮ้ยมีคนมารอรับเราด้วยอ่ะ ไหนอะพังฮัลโหล โอ้โหประตูยังไม่ทันได้เปิดนี่มึง bye bye กันแล้วเหรอ เฮ้ย โอเคโอ้โหภาพสวยเหมือนกันนะดูดิ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เลยดิสเฮียโอ้ยอ่านไม่ทัน อ่านไม่ทันอ่านไม่ออกบอกมาเหอะลุงแหมถ้าเป็นฟอร์ม โอเคเริ่มแรกก็จะไม่มีอะไรนะครับผมก็จะเข้าสู่ในโหมดฝึกสอนนะแล้วก็ทำตามเนื้อเรื่องเออเป็นเส้นตรงไปเลยนะครับ ตามสไตล์อย่างแรกก็ต้องแนะนำสถานที่ก่อนบลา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  สิ่งแรกที่ต้องแนะนำเลยนะครับสำหรับเกมแนวทำไร่ทำสวนนั่นก็คือมาถึงแม่งต้องให้เราตัดเอ่อทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนนะครับผมชเวิร์บ ข้าวโพด ตัดอีกที เออไม่ใช่อ๋อ ทำแปลงปลูกผักก่อน ยังไงต่อเสียงแม่งตลกดูไอตัวกระรอกนี่ ไม่ใช่เลยบ้า กดปุ่มค้าง เพื่อทำการอะไรอะ power เหรอเฮ้ย อะไรวะ โอ้โหเฮ้ยฟอร์ดโลด้า โหดเกินเนื่องมีการปล่อย skill ulti ในการเก็บเกี่ยวด้วยเอาไปเอาไปเอาไป เดี๋ยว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  อันนี้ทำแปลงเหรอ โอเค ฮัลโหลเคน โอ้โหสี่แปลงรวดครับผม สุดยอดไปเลย เออดีเว้ย ต่อไปไม่ใช่เราถังหญ้าแบบ ulti นะครับผม ได้เลยกาเมคาเมคาเมซอยชัว หลังจากนั้นก็ต้องปลูกแครอทสี่แปลงนะแล้วก็อะไรวะ plant เอ่อเวท ข้าวสาลีเหรอข้าวสาลีมีเหรอวะ เดี๋ยวก็เอาแครอทกันนะ ชูบชูบชูบ อยู่ตรงนี้พี่ทำนาทำงานทำสวนทำไร่เออ โอเคครบแล้วเดี๋ยวหาข้าวสาลีก่อน ชเวิร์บแม่งกูดูตอนแรกกูคิดว่าข้าวโพดขอโทษด้วยเหอะ เอาสิโทษ โอเคแปลงสุดท้ายแล้วเรียบร้อยโอ้โห แครอทอะไรวะเนี่ยโคตรใหญ่เลยโอ้โห ตกใจหนึ่งทีโอ้ยนี่เขาไม่เรียกว่าแครอทหรอก เขาเรียกไอ้นี่แครอท จัดไปหนึ่งมุก โอ้โหมันเป็นแบบแครอท legend นะเว้ยเฮ้ย นี่ถ้าเป็นคนไทยเห็นใหญ่ๆนี่ต้องเอาธูปเอาเทียนมากราบไหว้ขอหวยเลยนะ โอเคครับหลังจากนั้นเราก็ต้องเอ่อนำผลผลิตของเรานะครับผมส่งให้นี่มันชื่ออะไรวะ เฟซบอทศูนย์ศูนย์ Delivery นะครับผมเป็นการแบบว่าไงส่งเคอรี่ไปเพื่อให้ทางตลาดขายนะแล้วก็นำเงินเข้ามาเพื่อให้เราบริหารจัดการในการทำสวนนะครับผมพูดง่ายๆคือส่งไปตลาดอตกนั่นเอง อะไรเนี่ยพี่กระรอก robot กลับมาแล้วมาเราไปดูผลผลิตของเราที่ได้ก่อนว่ามันจะได้เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ โอเคถือว่าเป็นการประเดิมในการทำมาค้าขายนะครับผมหนึ่งร้อยบาทแรกมาแล้วจุกรู ครับผมแล้วตอนนี้ผมก็ได้รับภารกิจให้มาคุยกับคุณลุงนกฮูกนะที่เขาเป็นขาใหญ่ขาโจ Godfather คุมเกาะแห่งนี้นะครับผมโอเค วันนี้เป็นวันที่ดีไอ้หนุ่มและชื่อของฉันก็คือลุงนกฮูกแห่งฝั่งธนนะจ๊ะ อ่าอะไรอ่ะฉันต้องการก้อนหินแล้วก็ต้นท่อนซุงเหรอ Would you mind starting off with this wood sack and pickaxe อ๋อมันจะให้เราไปทำอะไรนะ ขวานไม้แล้วก็ไอ้ที่มันเป็นที่ขุดๆอ่ะ เขาเรียกอะไรวะพลั่วเออใช่ โอเค not at all I get right ไป มันให้เราไปคราฟนะครับผม เชิบไม้อยู่ไหนวะเฮ้ย ใช้ไม้นี่ได้ไหมอ่ะต้นมะพร้าวอ่ะไม่ได้วะ โอเคเฮ้ย ทะเลลงได้ไหมอุ้ยลงได้ด้วยโอ้ เล่นน้ำเล่นน้ำโอ้โห ภาพใต้ทะเลมันก็สวยเลยนะท่านผู้ชม ดูซิยูฮู นั่นทะเลสวยงามให้แต่นี่มันไม่ใช่เวลามันเล่นนะเฟ้ย คุณลุงแล้วคู่บอกให้ไปหาไม้นี่อะไรอ่ะมะพร้าว เก็บสิจ๊ะ ปูเก็บได้ไหมอุ้ยเก็บปูได้ด้วยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยปูจะหนีบ โอ้ยว่าใส่ไปงั้นแล้วมันจะหนีบกับโจยลุงไหมเนี่ยโอ้โห แม่งเดินหาสรอบก่อนเลยสุดท้ายไม้แม่งก็อยู่ที่สวนเราไอ้บ้าเอ้ยไม่เราเฮ้ย หาตั้งนาน โอเค ครบแล้วเหลือแต่ก้อนหินนะครับผมนี่ไงหินโชว์เข้าไป ได้เท่าไหร่ สามก้อนขาดอีกสอง นี่ไงเจอละ พัว ทีเดียวเข้าเลยไหมจ๊ะ โอ้โหแรงดีจริงพระคุณ เกมนี้มันก็จะออกไปทางเกมแนวทำไร่ทำสวนที่แบบว่าแฟนตาซีเนี่ยนะมีสรรพสัตว์ทั้งหลายที่แบบคุยกับเราได้แล้วก็เป็นเพื่อนกับเรานะคอยทำ quest คอยช่วยเหลือเป็น เอ็น พี ซี ในตัวเกมนะครับ เออมันก็ดีนะมันไม่ใช่แบบว่าแนวทำไร่ทำสวนที่แบบจริงจังสักเท่าไหร่อ่ะ โอเค ลุงให้ผมทำอะไรเนี่ย ให้ผมไปสร้างหรือซ่อมแซมสิ่งรอบๆที่อยู่บริเวณเกาะนั่นคือ Delivery Station นะจ๊ะ โอเค I got it ร้อยจะแน่ ลุงหน้าตาอย่างนี้ หนึ่งหนึ่งกับผมในคอดิตี้เปล่าทำหน้ากวนเกิน โอเคในการรับ quest เราก็สามารถกดที่ปุ่มรับ quest ได้นะแล้วมันจะวิ่งให้เราไปอัตโนมัตินะเออก็ดีเหมือนกันนะจ๊ะมันสมควรอย่างยิ่งที่ต้องมีนะครับสำหรับเกมแนวนี้เสียเวลาเดินไม่งั้นอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ Delivery Station นะครับ มาเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เป็ดก่อน กูว่าแล้วเสียงมันต้องเป็นงี้
มาเดี๋ยวคิดดิมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวบลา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 
โอเคครับเราก็ไปแจ้ง quest กับคุณลุงนกคู่ขาใหญ่ประจำเกาะนี้ก่อนนะ อะไรอ่ะอ๋อแกให้เราซื้อที่ดินแปลงที่มันว่างอยู่นะครับผมได้เลยว่าแต่เงินพอหรือเปล่าเนี่ย แปดร้อยรูปีโอ้โอเคพอครับผม แล้วยังไงต่อ ให้เราไปซ่อมแซมโรงครัวเหรออ๋อก็จะเหมือนเกมไม่ทำไร่ทั่วไปนะที่มันจะทำแบบว่ามีบ้านคอยทำขนมปังคอยทำแบบว่าแยมทำอะไรเงี้ยโอเคได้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 กูเคยเล่นมาก่อนลุงโถ ไหนไหนไหน นี่ไง building repair อุ้ยขาดก้อนหินว่ะ ให้ซื้อเหรอมันยังไม่มีตังค์ซื้ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็นะ ไม่ได้ว่ะ โอ้เอานี่ไงอยากกันนั้นเลย พวกเขาให้โอ้โห ครบ โอเคเรียบร้อยรีพา ปิ้ง พาม เสร็จแล้วครัวคนหัวรวย กดไปที่ quest เลยไปไหนเนี่ย เอามาสะพานนี้ต้องตกปลาอุ๊ยโอ้ โหน่ารักอ่ะเอ้ยให้ทำอะไรลูก ไหนหำ โอเคอุ๊ยอ้าวอะไรเนี่ยอ๋อเลเวลขึ้นโถ่กูตกใจหมด อุ๋งอุ๋งให้ทำอะไรลูก One step the water the starting fishing โอเค อุ๋งอุ๋งจะให้เราแบบว่ายังไงหัดตกปลานะท่านผู้ชมนี่ไงคันเบ็ดก็มีชวบเป็นไงเราเยอะกับปลาหน่อยมี มาแล้วมาแล้วติดกับแล้ว แดกแล้ว กดค้างได้เลยลูก อืดอืดเยอะกับมันนะครับผม พอถึงขีดเขียวเราก็กดนะนี่ไงสเวิร์บได้แล้ว ปลาทูน่าอเมซอน อ้าวได้ปลาทูน่า legend ครับผมอุ้ยอุ๋งอุ๋งน่ารักจังเลยลูกจ๋า โอเคเดี๋ยวเอาปลาไปให้คุณลุงดูก่อนนะ รู้สึกว่าเกาะนี้แม่งทำอะไรต้องผ่านลุงคนนี้หมดเลยแม่งเป็นมาเฟียวะกูว่าแล้วมันจะเป็น godfather ของเกาะนี้แน่เลย คุณลุงให้เราต้องซื้อเอ่อที่ดินแปลงว่างอีกแปลงนะแต่ปรากฏว่าเงินไม่พอว่ะ เงินไม่พอทำยังไงหรอ เออก็ต้องขายผักโอเค เฮ้ยผักเรามีอยู่ในสต็อกเยอะนี่หว่าเดี๋ยวเก็บเกี่ยวเพิ่มกันนะครับผมข้าวโพดเอ้ยไม่ใช่ข้าวสาลีเป็นหน้าตาเหมือนข้าวโพดจังเลยวะ เก็บแบบฝัดโลด้าอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ใช่กดไม่ก็ไม่ คาเมคาเมคาเมเฮ ชัว ตายในดาบเดียว โอเคเราบอกรบกวนหน่อยนะ ตอนนี้เงินเราไม่พอต้องส่งไปตลาดอตกก่อนพักพืชผลผลิตของเราเนี่ยทุย จัดเต็ม เอาแครอทไปได้แครอท แครอทแครอทให้หมดละอ่ายี่สิบแปดอ่า พอไหมวะเนี่ย ไม่ตังกูเนี่ยจะพอไหม ไม่ใช่ว่าผลผลิตได้พอ โอเคได้มาแล้ว โอเคพันสี่เหลือเฟือครับผมเหลือสองร้อยเนี่ย จัดไป ครับผมมันก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะผมรู้สึกว่ามันใช้เวลาพอสมควรเลยนะในการเล่นเนี่ยมันก็ต้องมีการตัดออกเป็นช่วงๆนะครับผมผมก็จะเอาที่แบบว่าใจความที่สำคัญของตัวเกมนี้นะ ก็เท่าที่ลองเล่นมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมผมก็รู้สึกว่าเกมปลูกผักเกมนี้มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเกมปลูกผักทั่วๆไปเลยนะแต่ผมก็รู้สึกว่าตัวเรื่องและก็ story ของมันเนี่ยมันออกไปทางแนวแฟนตาซีนะมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเพลิดเพลินดีแล้วก็กราฟิกภายในเกมรวมทั้งเสียงเพลงเสียงดนตรีประกอบสกอร์ต่างๆเนี่ยใช้ได้เลยนะท่านผู้ชมเล่นมันเพลินได้ทั้งวันเลยนะท่านผู้ชมดูดิ มีแต่ตัวสรรพสัตว์น่ารักทั้งนั้นเลยแต่โหไอ้สัตว์ โอเคครับผมและอีกอย่างหนึ่งผมก็ยังไม่สามารถเปรียบเทียบอะไรได้นะกับอีกทั้งหมดหกอันดับนะเพราะว่าผมยังไม่ได้เล่นเลยก็แค่มาเล่นตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปของผมในวันนี้นะยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์กด love เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เฮ้ยยังไงเนี่ย ยอด sub ยอดไลค์มันก็ยังอยู่ประมาณนี้มันก็ไม่เป็นไรนะก็ถือว่าผมก็ได้ทำในสิ่งที่ผมชอบนะครับผมแล้วก็มันเป็นงานอดิเรกของผมด้วยนะสำหรับทุกคนที่ถามผมว่าเออพี่ตกลงพี่ทำเกมแนวไหนกันแน่เนี่ยคือคลิปที่ผมทำเนี่ยครับส่วนมากมันจะเป็นคลิปที่แบบว่าผมมารีวิวเกมนะที่แบบว่าเกมมันน่าเล่นแล้วก็เกมเกมนั้นเนี่ยมันตอบโจทย์ผมด้วยคือคอนเทนต์ของผมเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรที่ตายตัวนะก็คือว่าแบบ ยังไงก็คือมาเล่นเกมให้น้องๆหนูๆเด็กๆเพื่อนๆดูกันเนี่ย เล่นแบบลุงๆบ้านๆคือแบบว่าเน้นฮาเดียวอะไม่ฮาแต่มีรอยยิ้มอย่างนี้ก็โอเคนะครับผมโดยส่วนตัวสำหรับผมผมรู้สึกว่าผมโอเคผมพอใจนะครับผมผมคิดว่ามันได้แค่นี้มันก็ดีแค่ไหนแล้วอะโอเคเนาะ พ่อครัวนี่จะแดกกูไหมเนี่ย ไอ้เคว่ะไอ้เคหรือน้องตัวเฮ สำหรับทุกคนที่ติดตามผมอยู่แล้วนะครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมสิ่งสิ่งนี้ที่ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะโอเคแพร่มกันมาเยอะแล้วมันจะออกแนวดราม่าไหมเนี่ย แล้วก็ต้องขอกราบขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับผมคุณแม่ประณีขายหอมนะครับผมแล้วก็คุณแม่ประนอมขาย เอ่อขายขายน้ำพริกนะครับ โดเนทไหมผมเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับรวมถึงคุณพ่อสมชายหำเรืองศรีแล้วก็คุณแม่สมศรีหีเรืองแสงและอีกหลายๆท่านที่ไม่ได้กล่าวถึงยังไงต้องขอกราบขออภัยกันทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้กระผมและน้องอุ๋งอุ๋งต้องขอกล่าวคำว่าคำว่าอะไรเมืองไทยสบายดีนะครับพี่น้องเกมมิ่งคาเฟ่คุณลุงเล่นเกมสวัสดีครับ ไปทุกคนแยกย้ายอ่ะเฮ้ย